สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ พระสมเด็จยุคปลายมีการสร้างไว้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากในสมัยรัชกาลที่สี่ ก็มีวาระสำคัญหลายวาระ แต่ละวาระก็มีการสร้างพระสมเด็จไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ดังนั้น เราจะพบเจอพระยุคปลายเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในด้านพุทธศิลป์พระยุคปลายก็จะมีความ งดงามกว่า พระยุคกลางและยุคต้น องค์นี้เป็นพุทธศิลป์ที่จำลองมาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม พระยุคปลายจุดสังเกต ที่เราต้องดูก็คือ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ด้านขวาเห็น ด้านบนเห็น ด้านซ้ายเห็นนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงการนั่ง พระยุคปลายหน้าแข้งซ้ายจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น และจะมี รูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา จากนั้นเราก็มาดูตรงคมขวานฐานสิงห์ หัวฐานสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง คมขวานบางแม่พิมพ์ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อย แต่พิมพ์นี้ค่อนข้างจะตรงนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือตรง ฐานล่างสุดหรือฐานเขียง ปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย จากนั้นเราก็มาดูร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะของพระยุคปลายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่ง ลักษณะของความเก่าก็ค่อนข้างจะชัดเจน มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ เนื้อมีความหนึบนุ่ม มีความใส น่าจะเป็นพระที่ผสมน้ำมันตังอิ้วค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปูนก็มีการงอกขึ้นมา ตามข้างเส้นซุ้ม ตรงซอกแขน ตรงใต้ฐานต่างๆนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีธรรมชาติของความเก่า แล้วก็มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นพระสมเด็จที่มีพระกันข้างเดียวนะครับ ซึ่ง เป็นพระที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ จำลองมาจาก พระพุทธรูปองค์สำคัญ ด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดาน นะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่า แล้วก็หลังลักษณะแบบนี้เป็นหลังที่จงใจ ทำขึ้นมา โดยใช้ไม้กระดานที่มีลักษณะแบบนี้ มากดแม่พิมพ์พระนะครับ ซึ่งน่าจะเป็น สัญลักษณ์ของตระกูลที่สร้างพระสมเด็จชุดนี้ ตามรอยปริรอยแยกเราเห็นลักษณะของการ งอกของปูน เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นพระที่มีการลงรักมาก่อนนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง มวลสารค่อนข้างจะจัดจ้าน ความเก่าก็เห็นชัดเจน เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี เราก็ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า และก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ตามขอบก็มีลักษณะของ การตัดขอบด้วยมือ มีรอยปริรอยแยก มีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร ด้านในองค์พระก็งดงามนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ เนื้อตรงนี้ตรงแขนขวาก็มีการกระเทาะออกมาเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ทะลุซุ้มออกไป มาดูภาพฝั่งขวามือของท่าน พระเกศเหมือนจะพาดซุ้มออกไปนะครับ พระกันเห็นข้างเดียว ซอกแขนค่อนข้างจะลึก ลำคอค่อนข้างจะสูง เส้นชายจีวรเห็นชัดเจน เป็นพระที่ มีความงดงาม มีธรรมชาติของความเก่า มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของใบหน้า สังเกตดูเนื้อหาของพระสมเด็จแท้ๆนะครับ เนื้อจะมีความดึกนุ่ม มีชีวิตชีวา มองแล้วไม่เบื่อนะครับ ภาพนี้เป็นภาพพระเกศซึ่งแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเซตตัว สังเกตดูเส้นสายนะครับ มีความพลิ้วขยุกขยิก ในเนื้อก็ซ่อนด้วยก้อนมวลสารนะครับ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก ตรงนี้เป็นลำคอนะครับ ลำคอค่อนข้างจะสูง หัวไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวานะครับ ในเนื้อเราก็เห็นก้อนมวลสาร เราเห็นก้อนของผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ พระเก่า พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายต้องมีความพลิ้วขยุกขยิกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ เนื้อมีความหนึบนุ่ม มองแล้วก็มีชีวิตชีวาไม่เบื่อ ซึ่งแตกต่างกับพระเลียนแบบ เนื้อหาจะแข็งกระด้าง เหมือนเรามองดูปูนปลาสเตอร์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย เราเห็นก้อนเศษว่านติดอยู่ เห็นพวกจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ เห็นผงวิเศษผงพุทธคุณอยู่ในเนื้อเช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ทุกสิ่งที่เราดูเราต้องวิเคราะห์ความเก่า วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นจุดสำคัญในการที่เราจะตัดสินว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูเนื้อหานะฮะ มีความแห้งสนิท เป็นพระที่ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ไม่ผ่านการใช้บูชา สภาพเดิมๆเป็นอย่างไรก็นำมาให้ชมอย่างนั้นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุดหรือฐานเขียงด้านขวา ปลายฐานส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ในเนื้อพระก็มีมวลสารต่างๆปรากฏให้เราเห็นนะครับ เนื้อหามีชีวิตชีวา มองแล้วสบายใจ น่าค้นหา ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดด้านซ้ายมือ ปลายฐานจะตัดตรงกว่าด้านขวามือนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นของแขนขวา มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารจัดจ้าน เป็นพระที่ดูง่าย ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มด้านบนฝั่งขวามือ ตรงนี้เป็นบริเวณนอกเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ ภาพนี้ก็เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ด้านบน ตรงนี้เป็นเส้นวาสนา ในเนื้อพระก็ปรากฏมวลสารต่างๆให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มีร่องรอยของการลงรักมาแต่ก่อนเก่า ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ภาพนี้เป็นภาพด้านซ้ายมือขององค์พระ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นรักแร้ซ้าย ซึ่งจะบางกว่ารักแร้ขวา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม บริเวณพื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ส่วนด้านใน ตามส่วนที่ลึกก็ปรากฏว่ามีร่องรอยของรักเก่าปรากฏให้เราเห็น พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังชัดเจน ภาพนี้เป็นบริเวณพื้นผิวด้านหลังนะครับ ตามรอยแตกรอยแยกก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซม องค์พระ แล้วก็มีพวกรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดติดอยู่นะครับ ส่วนพื้นผิวก็ซ่อนด้วยมวลสารต่างๆ พระองค์นี้ถือว่ามวลสารจัดจ้าน ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านหลังขององค์พระเช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ธรรมชาติของสีสัน ในพระที่เก่าถึงยุค ภาพนี้เป็นภาพบริเวณตรงมุมด้านล่าง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนตามขอบ สิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องนำมา วิเคราะห์นำมาพิจารณา ว่าพระสมเด็จองค์นี้จะเป็นพระเก่าถึงยุคหรือไม่ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า พระองค์นี้เนื้อหามีความหนึกนุ่ม มีความใส น่าจะเป็นพระที่ผสมน้ำมันตังอิ้วค่อนข้างจะเยอะนะครับ มวลสารต่างๆค่อนข้างจะเล็กละเอียด แล้วก็ซ่อนอยู่ในเนื้อพระ เป็นพระที่มวลสารจัดจ้าน ธรรมชาติของความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็โอเคนะครับ ปูที่เราเห็นงอก ประมาณนี้ก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานนะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคเท่านั้น ที่เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมา การศึกษาแบบเก่านะครับ เห็นค่าปูนที่งอกขึ้นมาบนองค์พระ ก็เรียกว่าเป็นแป้งรองพิมพ์ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ แม้กระทั่งเซียนใหญ่บางท่านก็ยังติด คำพูดว่าแป้งรองพิมพ์อยู่ แสดงว่า ไม่มีการศึกษาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ปูนที่งอกขึ้นมาบนองค์พระสมเด็จถือว่าเป็นธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ และก็พิสูจน์ว่ามีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่านะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบพระ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรอยปริรอยแยก ถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ไม่มีรอยปริรอยแยกไม่มีปูนงอกขึ้นมาเลย ก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เราศึกษาพระที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี สิ่งที่ต้องเน้น ก็คือเรื่องของความเก่า แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การศึกษาแบบใหม่ แบบอนุรักษ์แบบนี้เป็นการศึกษาในเรื่องของธรรมชาติ ของความเก่า ไม่ใช่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นนั้นสูงเส้นนี้ยุบตรงนั้นนูนตรงนี้แบน เราจะไม่ศึกษาแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการศึกษาแบบนี้ เป็นการศึกษาที่เอาพระองค์เดียว มาชี้ตำหนิพิมพ์ทรง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป แต่ละองค์ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่าย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเค ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ องค์นี้ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยให้เป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อกี้ก็จะไม่เกาะบน องค์พระ จะกระจายหายไปนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ลงไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ไว้ เพื่อที่จะดูว่า จะมีผลแบบไหน พระองค์นี้เป็นพระเก่าหรือพระใหม่ น้ำยาจะเกาะบนเนื้อพระหรือไม่ พระองค์นี้ถือว่ามีธรรมชาติของความเก่าชัดเจนนะครับ ส่วนน้ำยาที่หยดลงไปนั้น ก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา อาจจะมองเห็นฟองอากาศค่อนข้างจะลำบาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าเนื้อพระมี สีขาว นะครับ แต่ก็ยังเห็นฟองอากาศชัดเจนแถวนี้ สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงกับคำโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งแปลว่าพระที่สร้างจาก เนื้อปูนเปลือกหอย เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ ผ่านการเช็คอายุแคลไซต์ บ่งบอกว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก จะมีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพยังไง มีธรรมชาติของความเก่าแบบไหน นะครับ แต่ละองค์ที่นำมาให้ชม ส่วนมากจะเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ ธรรมชาติเดิมๆเป็นแบบไหนก็มาให้ชมแบบนั้น เราจะเห็นได้ว่า แต่ละองค์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ พระสมเด็จจะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ ดังนั้นเราควรจะเลิกการศึกษา ในรูปแบบ ความเหมือน โดยนำเอาพระของเซียน มาเป็นแบบ อย่างนะครับ ปัญหาใหญ่ในการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ก็คือเรื่องของราคา จากนั้นก็ในเรื่องของการถูกตีเก๊นะครับ ท่านเคยได้ยินได้ฟังจากเซียนทั้งหลายว่าจะ ซื้อพระในราคาหลายๆล้าน โดยนำเอาพระของเขามา โชว์มาชี้ตำหนิพิมพ์ส่งให้ดู แต่ท่านเป็นคนที่ ไม่รู้จักใคร ชื่อเสียงก็ไม่มี power ก็ไม่มี ไม่รู้จักเศรษฐี ดังนั้นโอกาสที่จะขายพระราคาเป็น ล้านก็ แทบจะไม่มีนะครับ ในเมื่อไม่รู้จักใคร รู้จักแต่เซียน เพราะได้ยินได้ฟังจากเขา ดังนั้นก็เลยนำพระไปให้เซียนดู แต่เซียนเขาก็ ไม่ซื้อ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไม ลูกค้าที่จะมา ซื้อพระของตัวเองก็หายาก ดังนั้นเขาก็ต้องบอกว่า เก๊ เพื่อเป็นการปฏิเสธในการซื้อนะครับ คนที่นำพระเอาขึ้นไปให้เซียนดู ก็ดันไปเชื่อเซียน เขาบอกว่าเก๊ก็ ติว่าเก๊ตามเขา ก็เลยทำให้ต้องทิ้งขว้างพระสมเด็จ ทำให้เสียหายนะครับ ถ้าเราตัดปัญหาพวกนี้ได้ การศึกษาสะสมพระสมเด็จก็จะ ง่ายขึ้น พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์ เนื้อหา หนึกนุ่ม น่าค้นหา มวลสารจัดจ้าน พระพุทธคุณโดดเด่น ถ้าใครได้ครอบครองบูชา ก็ขอให้มีศีลมีธรรม มีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พบกันใหม่